เปิดบ้าน 20 ล้าน บอลเชิญยิ้มลั่นไม่ลืมผู้ให้กำเนิด ต้องรอกินน้ำเหลือ เร่ร่อนไร้เงินต้องกินน้ำแขวนตามป้ายรถเมล์ เปิดบ้าน 20 ล้าน บอลเชิญยิ้มลั่นไม่ลืมผู้ให้กำเนิด เผยชีวิตพลิกรวยได้เพราะคนนี้ บอลเผยเส้นทางชีวิต หลังพ่อฆ่าตัวตายก็หนีออกจากบ้าน เพราะอาส่งเรียนและเราก็ไม่เรียน จนวิทยาลัยเชิญออกอยู่ไปก็รู้สึกเป็นภาระเขาต้องเสียเงินมาส่งเราเรียนพ่อก็ไม่มี เที่ยงคืนขโมยเงินปู่100 บาทออกจากบ้าน ไปใช้ชีวิตสารพัดตีกลองยาว ปั้นหัวโขนแบกสังกะสีขายเรียงเบอร์ เพื่อความอยู่รอด จนมาเจอคณะตลก กว่าถึงวันนี้เจอแล้วทุกรูปแบบเดินอยู่ริมถนนไม่มีเงิน หยิบน้ำที่แขวนตามป้ายรถเมล์มาดูด ไปสมัครตลกที่ไหนเขาก็ไม่รับ เจอคนสารพัด เจอยาเสพติด เราเคยเล่นยาจนกลัวมาถึงลูก เข้าไปแล้วจะออกไม่ได้ แต่ผมโชคดีที่ออกมาได้ บอลบอกว่าลูกๆยังเล็ก ตอนนั้นผมติดยาหนักมาก 4 ปีเต็มที่ผมเสพทุกวัน สมมติได้ค่าตัว 3,000 ซื้อยา 2,900 บาท ได้เงินมาก็ซื้อยาดูดทุกวัน เหลือเข้าบ้านวันละ 100 จนหนักเป็นหนี้เป็นสิน รั่วเหวอเบลอ ใบไม้ไหวคิดว่าตำรวจจะมาจับเกือบโดนตำรวจจับ จนมาเห็นลูกกินนมกระป๋อง ลูกท้องเสียผมยืนมองน้ำตาไหล คิดคิดคิดทำไมกูเป็นแบบนี้ ผมมีพ่อแก่เลี่ยมทองสมบัติของพ่อผม ไปจำนำได้600 ซื้อม้าดูดจนไม่ไหวแล้วก็มีหนี้สิน ต้องคอยหลบเจ้าหนี้ ยกมือท่วมหัวบอกพ่อ พ่อแก่ถ้าลูกยังมีบุญ ชีวิตลูกไม่ไหวแล้ว ขอให้ลูกมีงาน ขอให้ลูกได้เลิกยาแบบไม่อันตราย ร่างกายลงแดง จะเลิกจริงๆ ไม่เกินอาทิตย์ ก็มีรายการติดต่อมาได้ค่าตัว1,000รีบมาไถ่พ่อแก่แล้วหักดิบ ร่างกายไม่เป็นอะไรชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ได้เจอแม่เงินเข้าจำนวนมาก แล้วก็มาพบยูริ ยิ่งดวงขึ้นเข้าไปอีก เหมือนมาหนุนกัน เขามาเติมเต็มเราด้วย เขาขอเรื่องเดียวอย่าเจ้าชู้ ยูริภรรยาวัย 39 บอกว่าอยากมีลูกอีกคนแต่สุขภาพอายุเยอะก็มีไม่ได้ คบมา 9 ปี เราทำหน้าที่เมียดีที่สุด ถ้าเขายังไม่มีจิตสำนึกที่ดีก็หยุดเขาไม่ได้ เขาเป็นสามีที่ดีมากดีทุกเรื่อง แต่เรื่องผู้หญิงรับไม่ได้คือเรื่องเจ้าชู้ 9 ปีจับได้คาหนังคาเขา 3 ครั้ง ส่วนที่เล็กๆน้อยๆก็ปิดตาช่างมัน ตลกดังชีวิตผกผันไม่มีคนจ้างหายหน้าหลายปีเต่าเชิญยิ้มถึงขั้นคิดจะบวชเมื่อปลงชีวิต ล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้เจอตลกดังเต่าเชิญยิ้มเรียกว่าเป็นผู้ให้กำเนิดจนมีวันนี้ โพสต์ไอจีภาพคู่ตลกรุ่นพี่พร้อมแคปชั่นว่าเพราะรักจึงมาหาผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตใหม่ จากวันนั้นย้อนไปสมัครตลกไม่มีใครรับผมจนบุคคลนี้ครับพี่เต่าเชิญยิ้มรับไปอยู่ในวงทำให้ผมมีชีวิตใหม่ขึ้นมาถึงวันนี้ไม่เคยลืมพี่ครับ ไม่ต้องห่วงพี่ยังมีผมนะผมไม่ทิ้งและไม่ลืมชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนรักพี่ครับมีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าไม่เห็นเต่าเชิญยิ้มนานมากพร้อมร่วมชื่นชมบอลว่าทำสิ่งที่ดีมากขอให้เจริญยิ่งขึ้น